สวัสดีครับ ตาสุขีรีนะครับ เอ่อวันนี้พาท่านไปดูฝูงนกปากห่างนะครับ ที่ท่านเห็นนี่ เป็นฝูงนกปากห่าง ซึ่งกำลังจะบิน ไปนอนนะครับ เมื่อวานนี้บังเอิญได้ออกมาถ่าย ภูเขาสามร้อยยอดนะครับขณะที่เราถ่ายอยู่ก็ พบโดยบังเอิญนะครับ เป็นนกปากห่างฝูงใหญ่นะครับประมาณเป็นเป็นร้อยตัวนะครับ ก็บิน จากทุ่งสามร้อยยอดนะครับ ไป ทางทิศตะวันตกนะครับ นี่เป็นฝูงนกนะครับ เอ่อซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีเมฆเยอะนิดนึง เอ่อผมสังเกตเห็นทุกวันนะครับว่านกฝูงนี้เนี่ย จะมานอนนะครับในดงมะพร้าวมีอยู่ครั้งหนึ่งผมออกไปรับประทานอาหารก็ครั้งนั้นนี่เห็นชัดมากแต่ครั้งนี้นี่ นอนเข้าไปลึกนะครับในกลางดงก็ ซูมภาพได้ไม่ชัดเจนนัก นี่คือนกกำลังลงแล้วนะครับ ฝูงที่หนึ่งเนี่ยลงในป่ามะพร้าวตรงนี้นะครับ ก็มีอีกมีบินทยอยมาเรื่อยๆผมก็จะกลับแต่ก็ไปเจออีกฝูงหนึ่ง ซึ่งฝูงนี้ไม่มากนะครับมีประมาณยี่สิบตัว ผมก็เลย ดูนะครับ จับภาพ จับภาพดู นกสี่ตัวนี้นะครับเขาบินมาเป็นฝูงสี่ตัวก็ ผมก็ลองจับภาพดูเรื่อยๆบนท้องฟ้า ซึ่งช่วงนี้ก็ เป็นเวลาหกโมงประมาณหกโมงสิบห้านาที พระอาทิตย์ตกเร็วมากนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ก็ยังมีแสงสว่างอยู่ นกฝูงนี้นี่ห้าหกตัวนะครับก็บินมา ก็ไปที่เดิมครับจุดมุ่งหมายของนกปากห่างฝูงนี้ก็ อยู่ที่ ยอดมะพร้าวนะครับอยู่ในดงมะพร้าว ซึ่งถ้าเป็นไปได้เดี๋ยววันหลังจะ ถ่ายรูปชัดๆนะครับวันนี้บังเอิญ มันเย็นก่อนนะครับแดด แดดตกพระอาทิตย์ตกเร็วมากแล้วก็นกก็บิน ลงใช้เวลาแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับก็จะลงหมดทุกตัวครับ